แขงดาทุกคนเลยจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็บกระตเอ็ดแจวทุกคนเลยกระดุกโทกนี่นีน่แม่ไข่เลยอยู่นปะปลาเอ็นกระลุกสองตัวปลาเอ็นสามตัวโทนี่นสบายดีทุกคนอวกาสบายดีเอฟีที่กำลังติดตามนะ ตอนนี้กับบรรยากาศยามเศร้าๆฝนกระตกแนะ่ทุกคนเลยมันนี้บ้าสองสี่กับพไ,นะไปยามเบ็ดนะไปยามเบ็ดแล้วก็ไปยามมองมันนี้เพราะว่าเฮาเซอร์ไว้เมื่อวานนี่ทุกคนเลยเฮาก็มีหูคือกันว่ามันชื้นๆหรือบอ่เนื้อแจ็คกับฝนตกแนะ่ทุกคนเลยฝนตกติดต่อกันเฮายันนำพื้นนะคือยันนำเอามอง,ของนะเขาไปาทุกคนนะเฮาไปเบิ่งน้ำกันทุกคนฝนตกทุกคนเลยฝนตก เอาทีมงานเฮาวยางก่อนเลยทุกคนเลยนะทีมงานเฮาวยางก่อนเลยเนื่องจากห่าวทีมงานเฮาวยานนำพึ่นนะทุกคนเลยพอเฮาแซมองไว้บนมันตื่นๆนะนำประต้งคืนกระแหงนะเฮาวยานนำเอาไยมองเนี่ยทุกคนเลยทีมงานเฮาไปก่อนนะไปเบิ่งนรงกันทุกคน น้ำลึกทุกคนเลยเนื่องจากว่าผลตกติดต่อกันเป็นเดินซองเดินผ่านมาทุกคนนะนะเขามีหัวมันถือ้อือกป่านะครับอืมง,งานเขายามองยนะอยู่ทุกคนเป็นอะไรเล่อถือเต๋อตอง ปลากรดแน่ได si ้ปลาซีฮาโตเอ้าพอได้แจวได้บ้างนะครับมีถือบ่าได้สองสามตัวซื้อได้ตัวเดียวตัวเดียวปลากรดอ่าได้ปลากรดตัวหนึ่งปลากรดตัวหนึ่งมิถุนจ้าแมวฮัดซองวะเนี่ย ทีบึนบูพอมัยไม่ไปฝานามเัวนี้ประกดมันจะมีมองที่อย่างนี้ทึดนิดนึง

มแมงดาทุกคนเลยจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก็กบกระตูเอเ็ดแจวทุกคนเลยปีงเอ็ดแจวเท่ากับผู้มักนี่ทุกคนเลยนะเดีย๋ยวฝากระทุกคนเลยพอได้กินนะพอดเอเ็ดแจวนะบ๊วิดว้างนะทุกคนกันหน่อยไปใส่พอได้กิ่นยุคเขียนีนทุกคนเนื่องจากว่าโซงนี่เป็นโซงที่ว่านำขึ้นนำก็เริ่มลง,งทุกคนเลยนะ เริ่มลงแล้วเนื่องจากว่ามันแดดนะภากนางเลิศโอ้ถูกเลยนี่เหมาะต่ำมะหุ่งถูกเลยอ่อมหอยนะเล้งแล้วแต่เทคนิคของทุกคนไอ้กิน่นเดะทุกคนทีมงานเฮามาเลยนะพอทีมนี้เฮาเซอร์เบเสไว้นะทุกคนกควรไปยามก่อนทุกคนโอ้มาเลยเนาะเด้ทนอ๋อ ตัวนี้นะโอ้ตปลาดุกโนันี้นี่แม่ไข่เล้ยอยู่น่ปะนปลาเอ็นปลาดุกสองตัวปลาเอ็นสาชีตัวตัวนี้บอผิดหวังนะน้ำม <Yeah. S 1> ื่วไปเอนบป่าในชะ่ไหม เท้าเขอหยามาคืนแปดโมงเขาจะได้ได้หลายคนนี้เถอนะได้เองเชฟจะอะไหนเะตัวกระจเะาเอ็กทุกคนปลาเซเบตเมื่อคืนนี้ทุกคนนี่นะมีปลาดุกแน่เขาปั่นกันทุกคนเลยนะเขาปั่นกันนี่ อ้อเอานะอบเอาทุกคนเลยนะเมนูมื้อนี้คืออบปลาไหลกับปลาดุกนำกันเลยใส่ผักเมแมรากา มาขามน้อยทุกคนเลยนะดับกินข้าวฝักเทมแล้วก็มาขามน้อยทุกคนเลยนะแล้วก็ตามไปด้วยแป้งโนเอาไม่ได้แป้งโนนี่ก็มีแซ่บเลยนะนนะขาดตัวน,นี้แล้วมีแซ่บโลดเคยกินแล้วก็ไม่ได้ น่ากินมากๆตัวนี่นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหน้านตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี่กับปลาไหลโอ้โปลาไหลปลาไหลุกคนี่ถึงปลาไหลพร้อม มา<ต>ทุกคนมา<ก>นี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยนี่เมนูอบนะมะหรือว่าอ้อปลาดุกกับปลาไหลอืมปลาไหลปลาไหลทุกคนเลยนี่ปลาปลาปลาเอียนคักเลยเงียบๆเลย,ย,เลยคืองูทุกคนเลยม,มาทุกคนมา นเขาอัน,นอเนี่ยชาวเช่ามันดูกไหมลูกยังยูงเ <c oughs> ชากัอย่าให้อยู่ทัยนะัอ, <c oughs> อันนี้แมงดาถูกเลยแมงดาทับคือผู้บ่มักมีคิ้ว บางคนว่าขีวที่แห้งนะอาจขึ้นกำมักถูวเลย